การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย หรือ กนอ. เป็นรัฐวิสาหกิจสังกัดกระทรวงอุตสาหกรรม มีบทบาทเป็นกลไกขับเคลื่อนการพัฒนาเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมของประเทศให้เติบโตอย่างยั่งยืน และมีดุลยภาพ ควบคู่ไปกับการพัฒนาคุณภาพสิ่งแวดล้อม สังคม และชุมชน ด้วยการจัดตั้งนิคมอุตสาหกรรมที่มีความพร้อมด้วยระบบสาธารณูปโภค สาธารณูปการ รองรับการเจริญเติบโตในภาคอุตสาหกรรม และจัดให้มีระบบการบริหารจัดการด้านสิ่งแวดล้อมและความปลอดภัยในนิคมอุตสาหกรรม เพื่อป้องกัน แก้ไข และลดผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากการประกอบกิจการโรงงานในนิคมอุตสาหกรรม ตลอดจนยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในบริเวณพื้นที่โดยรอบนิคมอุตสาหกรรม ภายใต้วิสัยทัศน์ เป็นองค์กรนำสร้างเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศที่มีดุลยภาพและยั่งยืน ปัจจุบัน กนอ. มีนิคมอุตสาหกรรมและโรงงานอุตสาหกรรมที่ต้องกำกับดูแลเป็นจำนวนมาก มีชุมชนโดยรอบนิคมอุตสาหกรรมเปรียบเสมือนเพื่อนบ้านที่ต้องดูแลและสร้างความเชื่อมั่นต่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน การป้องกันการเกิดเหตุฉุกเฉินหรือภัยพิบัติ ไม่ว่าจะเป็นภัยจากธรรมชาติ จากการกระทำของมนุษย์ รวมทั้งการรับมือ แก้ไข และบรรเทาความเสียหายอันเกิดจากเหตุไม่คาดฝันใดๆ ดังกล่าว เหล่านี้เป็นภารกิจที่ กนอ. ตระหนักและให้ความสำคัญ จึงต้องเตรียมความพร้อมสูงสุดเพื่อรับมือและลดผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นต่อทุกภาคส่วน ด้วยเหตุนี้ การทำงานบนฐานข้อมูลที่ทันสมัย รวดเร็ว มีความครบถ้วนครอบคลุม มีประสิทธิภาพสูงสุด จึงเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งยวด เพื่อให้การวิเคราะห์สถานการณ์มีความแม่นยำ นำไปสู่การดำเนินการแก้ไขอย่างทันท่วงที กนอ. จึงได้จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการ กนอ. ที่สำนักงานใหญ่ขึ้น เพื่อให้การบริหารจัดการนิคมอุตสาหกรรมเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และบูรณาการข้อมูลร่วมกัน ทั้งในด้านการกำกับดูแลและเฝ้าระวังคุณภาพสิ่งแวดล้อม และเป็นศูนย์กลางบัญชาการกรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน และประสานให้ความช่วยเหลือและข้อเสนอแนะกับนิคมอุตสาหกรรมต่างๆ ตลอดจนเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับภาคประชาชนและนักลงทุน ศูนย์ปฏิบัติการกนอ หรือ IEAT Operation Center เป็นศูนย์กลางการกำกับดูแล และเฝ้าระวังด้านสิ่งแวดล้อม และความปลอดภัยของนิคมอุตสาหกรรม ภายใต้การกำกับดูแลของกนอ ให้เป็นไปอย่างบูรณาการ รวมทั้งเป็นศูนย์บัญชาการ กรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน หรือภัยพิบัติ ซึ่งเป็นการพัฒนาต่อยอดมาจากประสบการณ์ในการบริหารศูนย์เฝ้าระวัง และควบคุมคุณภาพด้านสิ่งแวดล้อมของนิคมอุตสาหกรรม การปฏิบัติงานของศูนย์แบ่งออกได้เป็น 2 ส่วนสำคัญ ส่วนแรกคือศูนย์ปฏิบัติการ ตั้งอยู่ที่ชั้น 5 อาคารสำนักงานใหญ่ประกอบด้วย ห้องควบคุม Control Room เป็นห้องควบคุมระบบการสื่อสารและข้อมูลต่างๆ ห้องประชุมบัญชาการสำหรับใช้เป็นห้องประชุมและห้องบัญชาการ ในกรณีฉุกเฉิน รองรับผู้เข้าร่วมประชุมได้ประมาณ 30 คน ห้องประชุมย่อยสำหรับเจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติการ เพื่อสนับสนุนข้อมูลให้แก่ผู้บริหาร รองรับได้ 15 คน ห้องผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการสำหรับเป็นห้องทำงานของผู้อำนวยการศูนย์ หรือผู้บริหารศูนย์ พื้นที่ส่วนพักผ่อนสำหรับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานภายในศูนย์ นอกจากการจัดเตรียมความพร้อมด้านสถานที่แล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นหัวใจของศูนย์ปฏิบัติการแห่งนี้ก็คือ เทคโนโลยีอันทันสมัย โดยมีการติดตั้งระบบต่างๆ เพื่อรองรับการทำงานอย่างรวดเร็ว ฉับไว ได้มาตรฐานสากล อาทิ ระบบแสดงผลห้องควบคุม ระบบประชุมทางไกล ระหว่างศูนย์ปฏิบัติการ และศูนย์เฝ้าระวัง และควบคุมคุณภาพสิ่งแวดล้อม และความปลอดภัยของสำนักงานนิคมอุตสาหกรรม ระบบเครือข่ายและการเชื่อมโยงเครือข่าย ระบบรักษาความปลอดภัยเครือข่าย Firewall ระบบโทรศัพท์แบบ IP ระบบเสียงสำหรับห้องประชุม ระบบคอมพิวเตอร์อันทันสมัย ระบบรับสัญญาณทีวีดาวเทียม ระบบวิทยุสั่งการ ระบบสำรองไฟฟ้า และระบบป้องกันไฟฟ้าส่วนเกิน ระบบกล้องวงจรปิด ระบบควบคุมการเข้าออก ระบบสนับสนุนการตัดสินใจเป็นต้น ส่วนที่ 2 ได้แก่ ฮับ ที่ทำหน้าที่เป็นศูนย์เฝ้าระวังด้านสิ่งแวดล้อม และความปลอดภัย ที่สำนักงานนิคมอุตสาหกรรม 7 แห่ง ได้แก่ นิคมภาคเหนือจังหวัดลำพูน นิคมบางปะอิน นิคมลาดกระบัง นิคมสมุทรสาคร นิคมมาบตาพุด นิคมอีสเทิร์นซีบอร์ดระยอง นิคมภาคใต้จังหวัดสงขลา โดยฮับทั้ง 7 แห่งดังกล่าว มีการติดตั้งระบบเฝ้าระวังด้านสิ่งแวดล้อม และความปลอดภัย เช่น ระบบจัดการตรวจวัดคุณภาพอากาศในบรรยากาศ AQMS ระบบจัดการตรวจวัดคุณภาพน้ำ WQMS ระบบตรวจสอบคุณภาพอากาศจากปล่องแบบอัตโนมัติอย่างต่อเนื่อง CEMS และระบบกล้องวงจรปิด CCTV เป็นต้น รวมทั้งระบบประชุมทางไกลผ่านจอภาพ Teleconference และระบบสนับสนุนการตัดสินใจ Decision Support System DSS ในแง่การดำเนินงานของศูนย์ปฏิบัติการกนอ.จะมีการเชื่อมโยงข้อมูลจากนิคมอุตสาหกรรม เข้าสู่ศูนย์ปฏิบัติการ โดยผ่านศูนย์เฝ้าระวัง และควบคุมคุณภาพสิ่งแวดล้อมที่เป็นฮับ ซึ่งกระจายอยู่ในภูมิภาคจำนวน 7 แห่งดังกล่าว โดยระบบข้อมูลที่เชื่อมโยง ประกอบด้วย ระบบการตรวจวัดคุณภาพอากาศในบรรยากาศ AQMS ระบบตรวจสอบคุณภาพอากาศจากปล่องแบบอัตโนมัติต่อเนื่อง CEMS ระบบตรวจสอบคุณภาพน้ำ WQMS ระบบกล้องวงจรปิด CCTV และระบบประชุมทางไกลผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์และโทรศัพท์แบบ IP ซึ่งในอนาคตจะมีการพัฒนาและเชื่อมโยงข้อมูลที่จำเป็น ต่อการบริหารจัดการด้านสิ่งแวดล้อม และความปลอดภัยในส่วนต่างๆ เพิ่มมากขึ้น เพื่อสามารถวิเคราะห์สถานการณ์ และดำเนินการแก้ไขได้อย่างทันท่วงที และมีประสิทธิภาพสูงสุด กล่าวได้ว่าการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการ เป็นการปรับเปลี่ยนกระบวนการบริหารและการปฏิบัติงาน เพื่อเพิ่มความคล่องตัว โดยเป็นการเชื่อมโยงและบูรณาการข้อมูล การกำกับดูแล และเฝ้าระวัง คุณภาพด้านสิ่งแวดล้อมของนิคมอุตสาหกรรมในแต่ละแห่ง ในภาวะปกติศูนย์ปฏิบัติการทำหน้าที่กำกับดูแลด้านสิ่งแวดล้อมและความปลอดภัยของนิคม และโรงงานในภาพรวม และเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินหรือภัยพิบัติ จะทำหน้าที่เป็นวอลลุ่มในการติดตามสถานการณ์แจ้งเตือนภัย รวมทั้งบัญชาการเพื่อแก้ไขสถานการณ์ผ่านระบบประชุมทางไกลที่มีประสิทธิภาพ การจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการกนอ.เป็นการพัฒนากระบวนการดำเนินงาน ด้านการกำกับดูแล เฝ้าระวัง ตลอดจนการประสานการจัดการด้านสิ่งแวดล้อม และความปลอดภัยของสำนักงานนิคม และสำนักงานใหญ่ให้เป็นไปอย่างบูรณาการ โดยใช้เทคโนโลยีสนับสนุนการปฏิบัติงานให้เกิดความคุ้มค่า สร้างความเชื่อมั่น และแสดงความรับผิดชอบต่อสาธารณชุมชน และสิ่งแวดล้อม ทั้งภายในและโดยรอบนิคมอุตสาหกรรม สอดคล้องกับหลักธรรมาภิบาลด้านสิ่งแวดล้อม นับเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ในการยกระดับการให้บริการ ด้วยนวัตกรรม และเทคโนโลยีเพื่อสร้างความเชื่อมั่น พร้อมส่งมอบบริการที่เป็นเลิศให้แก่ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกภาคส่วน